ฉันชื่อเดกุ อายุ สิบสี่ เรียนอยู่ป สาม ชอบกินน้ำท่อม แม่ของฉันเป็นหนี้เครดิตบูโร ฉันอยากเป็นฮีโร่เพื่อหาเงินมาช่วยแม่ปลดหนี้ แต่ว่า ฉันไม่มีอัตลักษณ์ แบบนี้จะเป็นฮีโร่ได้ยังไง ไม่นะ ฉันอยากเป็นฮีโร่
เฮ้ไอ้หนู
ฮะ
นายน่ะอยากเป็นฮีโร่อย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับ
ทั้งทั้งที่แกรู้ตัวว่าไม่มีอัตลักษณ์อย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับ ถึงผมจะไม่มีอัตลักษณ์ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็จะเป็นฮีโร่ ผมจะหาเงินไปปลดหนี้
เจ้าหนูนายน่ะ ปัญญาอ่อน เป็นฮีโร่โดยไม่มีอัตลักษณ์น่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs>
อ้าว
แต่ว่าฉันน่ะช่วยให้แกรวยได้
คุณคือ คุณก็คือ ฮีโร่หมายเลขหนึ่ง
นักพนันหมายเลขสอง
โอ้ไม่ นี่มันที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือแหล่งรวมตัวของพวกโลภมากบ่อนที่ใหญ่ที่สุดในคลองเตยฮ่าฮ่า บ่อน UA ที่นี่คือที่ที่แกจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของแกได้
แล้วเราจะแข่งอะไรกันในนั้น
แน่นอนว่าต้องเป็นเกมการ์ดแห่งศตวรรษ <laughs> อูโน
เอาละกติกาการเล่นอูโน่นั้นง่ายมากหนึ่งคือการแจกการ์ดให้ครบทุกคนหลังจากนั้นเราจะต้องมีการ์ดกองกลางสำหรับทุกคนที่จะต้องเอาไว้จั่วการ์ดขึ้นมือเมื่อเริ่มเกมจะต้องจั่วการ์ดจากในกองกลางหนึ่งใบเพื่อเป็นการ์ดเริ่มต้นเช่นอันนี้เป็นหนึ่งแดงหน้าที่ของผู้เล่นคือการหาการ์ดในมือที่สามารถลงต่อจากหนึ่งแดงได้เช่นห้าแดงการ์ดที่ลงได้หนึ่งสีเหมือนกันสองตัวเลขเหมือนกันสามหากเป็นการ์ดพิเศษจะต้องมีรูปแบบที่เหมือนกันผู้ที่ถือการ์ดตรงตามเงื่อนไขนี้สามารถลงการ์ดได้แต่หากไม่สามารถลงการ์ดได้ผู้เล่นคนนั้นจะต้องได้รับบทลงโทษโดยการจั่วการ์ดเกมจะวนเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆและหากเหลือการ์ดเพียงแค่หนึ่งใบในมือให้ตะโกนอูโน่ และผู้เล่นที่ลงการ์ดจนหมดมือ คนนั้นคือผู้ชนะ เกมนี้จะมีการ์ดพิเศษอยู่เล็กน้อย แต่สิ่งที่ไม่เหมือนใครคือการใช้งานความสามารถพิเศษ หรือว่าอัตลักษณ์ ผู้เล่นสามารถใช้อัตลักษณ์ได้เมื่อถึง turn ของตัวเอง
เอาละทีนี้เราก็เข้าใจกติกากันแล้ว
งั้นผมจะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
หยุดเดี๋ยวนี้ไอเด็กปัญญาอ่อนเพราะข้างใน มันอันตรายทุกคนที่อยู่ในนั้นมันมีอัตลักษณ์กันหมดแกคิดว่าแกเป็นใครไอเด็กปัญญาอ่อนแกจะไปเอาชนะพวกมันได้ยังไง
งั้นผมว้าว
แกเข้าไปแกก็หมดตัวเปล่าๆเงินเดิมพันก็ไม่มีแกมันไส้แห้ง
งั้นผมก็หมดหวังแล้วเหรอ
ยังหรอกฟังให้ดีไอเด็กปัญญาอ่อนฉันเห็นพรสวรรค์ในตัวแก แม้แกจะปัญญาอ่อนแต่ดวงของแกก็ไม่เลวเลยเพราะงาน
เพราะงั้น
ฉันจะให้แกสืบทอดอัตลักษณ์ของฉัน
แล้วผมต้องทำยังไง
กินนี่ซะสิหลังจากกินนี่แกจะได้รับพลังแห่งความโชคดี
My Hero เถื่อน
เอาละเก่งมากทีนี้แกก็พร้อมจะเข้าไปข้างในแล้ว <coughs> เฮ้
อันดับสองนี่หว่าแกมีอะไรจะมาเล่นด้วยหรือไง
ไม่ใช่ฉันหรอกไอ้เด็กนี่ต่างหาก
ไอ้หน้าใหม่เนี่ยเหรอ อันไหนอะของเดิมพันนะ ตราประทับอันดับสอง ของจริงว่ะ
ฉันขอเดิมพันด้วยสิ่งนี้ นับแต่นี้ไปฮะไอเด็กนี่คืออันดับสอง
กฎพิเศษของตานี้ คือสามารถลงการ์ด skill ได้สองใบ
ฟังให้ดีไอเด็กปัญญาอ่อนไอ้กุยเสื้อหนังสนจนนั่นไอ้กุยนั่นมันสามารถเปลี่ยนการ์ดบวกสองในมือฝั่งตรงข้ามเป็นการ์ดเลขสองธรรมดาได้ส่วนไอ้กุยหมวกประหลาดเวียดนามนั่นมันสามารถเปลี่ยนการ์ดเลขสามที่มีในมือให้กลายเป็นการ์ดบวกสามที่ปกติไม่มีในเกมได้ระวังให้ดี เข้าใจแล้ว ทุกคนแจกการ์ดครบแล้วนะการเริ่มต้นคือหกเหลือง เกมเริ่มได้
ฉันเริ่มก่อนเก้าเหลือง
เก้าเหลือง
หกเหลือง
หกเหลือง
หนึ่งเหลือง
หนึ่งเหลือง
ลงอะไรไม่ได้เลย น้อย ชัวร์ เอานี่ไปกิน
บวกสี่
โอ้โหแกไม่รอดแน่หนูบวกสี่สองใบ
บวกสี่บวกสี่ บวกสิบสอง
แกไม่รอดแน่ไอ้เด็กเวร
ต้องจั่วสิบสองใบอย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้เหลือการ์ดบวกสี่แค่ใบเดียวในกองการ์ดที่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดใบ โอกาสที่แกจะหยิบได้บวกสี่ตั้งแต่เริ่มเกมมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำยอมรับการจั่วสิบสองใบไปซะเถอะ
เสียใจด้วยแต่พลังของฉันน่ะคือความโชคดี
หลังจากกินนี่เกจะได้รับพลังแห่งความโชคดี ฉันจะให้แกสืบทอดอัตลักษณ์ของฉัน <laughs>
ทีนี้ก็เหลือแค่เราสองคนแล้ว
อย่าได้ใจมันนักเลยดูนี่สีแดง
หนึ่งแดง
จะลงอะไรมาฉันมีแกหมดนี่ก้าวแดง
เก้าฟ้า
สีแดงหนึ่งแดงเก้าแดงเก้าฟ้า พอจริงรออะไรไม่ได้เลยอย่างนี้ต้อง อย่างนี้คงต้อง จัว โอ้ไอ้หนูไม่ได้มีแกคนเดียวหรอกที่ดวงดีนี่ห้าฟ้าห้าฟ้า
แกแน่ใจนะ ห้าเขียว
ห้าเขียว
อูโน่
อูโน่ น้อยไอ้หนูแกจะได้เห็นว่าใครของจริง ดูไว้ซะ สามเขียวสามเขียว
ส่วนไอ้กุยหมวกประหลาดเวียดนามนั่นมันสามารถเปลี่ยนการ์ดเลขสามที่มีในมือให้กลายเป็นการ์ดบวกสามที่ปกติไม่มีในเกมได้ระวังให้ด
แล้วแกจะได้เห็นของจริง
ี
ผู้เล่นใช้งานอัตลักษณ์ บวกสาม ไม่ไม่จริง ยอมจั่วการ์ดสามใบไปซะดีๆไอ้หนูสถานการณ์เกมนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว อีกแค่ใบเดียวก็จะชนะแล้วแท้ๆต้องจั่วสามใบชนะ ไม่นะมันจะจบแบบนี้ไม่ได้ แกจบแล้วแกจะเอาไงไอ้หนูในมือแกมีตั้งสี่ใบ
ฟังให้ดีไอ้เด็กปัญญาอ่อนฉันเห็นพรสวรรค์ในตัวแก แม้แกจะปัญญาอ่อนแต่ดวงของแกก็ไม่เลวเลย
ไม่จริง
ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันน่ะ โชคดี
ลัคกี้ แกก็เป็นได้นะคนเหี้ยนะ เป็นไปไม่ได้
สำเร็
อีกไม่นาน ผมก็จะปลดหนี้ให้ครอบครัวได้แล้ว ใช่ไหมครับคุณออิน
อ๋อ อ๋อ แต่ว่านะเดกุถึงแกสู้กับไอ้พวกปัญญาอ่อนนี้ไปแกก็ไม่รวย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะพาแกไป ไป ไปท่านดับหนึ่ง
นี่คือทางไปห้องอันดับหนึ่งจริงๆเหรอครับคุณออิน
ใช่แล้วล่ะเดกุ ถ้าแกพร้อมก็เข้ามา